อายุ หกสิบ เดือน ทักษะ สลับกันพูดคุยแสดงความคิดเห็น และรับฟังเพื่อนหรือคนอื่นในกลุ่มได้ ขั้นตอน วิธีประเมิน หนึ่ง ผู้ประเมินสังเกตว่าเด็กสามารถพูดคุยกับเพื่อนโดยสลับกันพูดได้หรือไม่ สอง ถ้าไม่สามารถสังเกตได้ ให้สอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองว่า เด็กสามารถพูดคุยกับเพื่อนโดยสลับกันพูดได้หรือไม่
คุณแม่คะ น้องปิงปิงสามารถพูดสลับกับเพื่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ น้องสามารถพูดคุยสลับโต้ตอบกับเพื่อนๆได้ค่ะ
อืม เก่งมากเลยค่ะ
เกณฑ์ผ่าน เด็กสลับกันพูดโต้ตอบและรับฟังเพื่อนหรือคนอื่นในกลุ่มได้